สวัสดีครับ กลับมาพบกับทศชาติชาดก วันนี้นำเสนอพระชาติที่เก้า วิฑูรชาดก คำพูดสำคัญกว่าชีวิต คุณเชื่อในหลักการนี้ไหมครับ จะมีสักกี่คนที่ยอมตาย เพื่อรักษาคำพูดของตนเองและเจ้านาย นี่คือเรื่องราวของวิฑูรบัณฑิต ผู้ยึดมั่นในสัจจวาจา ยิ่งกว่าลมหายใจของตนเองครับ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นวิฑูรบัณฑิต อำมาตย์คู่พระทัยของพระเจ้าธนัญชัยโกลัพพยะ แห่งกรุงอินทปัตถ์ ท่านเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม และที่สำคัญคือเป็นผู้ยึดมั่นในสัจจวาจาอย่างยิ่งยวด ชื่อเสียงด้านปัญญาและคุณธรรมของท่านนั้นเลื่องลือไปไกล แม้กระทั่งในภพนาค นางวิมลา อัครมเหสีของท้าววรุณนาคราช ได้ฟังเรื่องราวแล้วเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะได้ฟังธรรมจากวิฑูรบัณฑิต แต่นางทูลพระสวามีด้วยความเข้าใจผิดว่าอยากได้หัวใจของวิฑูรบัณฑิต เพราะเชื่อว่าจะทำให้ฉลาด ท้าววรุณนาคราชจึงประกาศหาผู้ที่สามารถนำตัววิฑูรบัณฑิตมาได้ ปุณณกยักษ์ เสนาบดีของท้าวกุเวร ได้ยินเข้าจึงอาสา โดยเดินทางมายังกรุงอินทปัตถ์และท้าพระเจ้าธนัญชัย เล่นสกาทายปัญหากัน โดยมีแก้วมณีวิเศษและม้าแก้วเป็นเดิมพัน แต่มีข้อแม้ว่าหากพระราชาแพ้ ต้องยกวิฑูรบัณฑิตให้ ปุณณกยักษ์ใช้เล่ห์กลทางจิตวิทยาจนเอาชนะพนันได้ พระเจ้าธนัญชัยเสียพระทัยมาก แต่ไม่อาจผิดคำสัตย์ที่ให้ไว้ได้ วิฑูรบัณฑิตเมื่อทราบเรื่องก็แสดงความภักดีและยึดมั่นในสัจจะ ยอมเดินทางไปกับปุณณกยักษ์แต่โดยดี แม้รู้ว่าอาจหมายถึงความตาย เพื่อรักษาเกียรติและวาจาสัตย์ของพระราชาและตนเอง ระหว่างทาง ปุณณกยักษ์พยายามจะสังหารวิฑูรบัณฑิต เพื่อเอาหัวใจไปถวายนางนาค แต่ด้วยอำนาจแห่งศีล สัจจะ และปัญญาของวิฑูรบัณฑิต ทำให้ยักษ์ทำอันตรายไม่ได้เลย วิฑูรบัณฑิตยังได้แสดงธรรมโปรดยักษ์ จนปุณณกยักษ์เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง เปลี่ยนใจพาไปแสดงธรรมโปรดท้าววรุณนาคราช และนางวิมมาลาในเมืองบาดาล เมื่อทุกอย่างคลี่คลาย ปุณณกยักษ์จึงพาวิฑูรบัณฑิตกลับสู่กรุงอินทปัตถ์อย่างปลอดภัยและมีเกียรติ ชาตินี้ทรงบำเพ็ญสัจจะบารมีอย่างแท้จริง คือความซื่อตรง ความจริงใจ การพูดจริงทำจริง การรักษาวาจาที่ให้ไว้เป็นสำคัญ แม้จะต้องสละชีวิตก็ไม่ยอมผิดคำสัตย์ หากชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามไว้เลยครับ